มาพี่น้องตำเองตำเอง ตำมั่วตำขาไก่
เอาบ่ปิดก่อน
มึงผัก มา ตำขาไก่ เอ้ย
ขาไก่หมูยอ
ตำขาไก่หมูยอ แซ่บๆครับผม
แต่ปะ
โอ้จำฮอดน้ำพุ่นวะ
เผ็ดไหม
กินได้ป่ะเจ้า
ถ้าตำพริกแห้งแห้งสิค่ะ พริกแห้งแห้ง
มื้อทั้งแดงเลย แซ่บ
มันอย่างตำมันขึ้น
สดบ่เหลือหอดน้ำมื้อนั้น
มันขึ้นมันอย่างตำมันขึ้นมือ
แม่น
รีบยังผู้หาเขา
แซ่บเหรอ
ติดซ้ำ
อย่างมันเป็นเฮียก็
เอาเข่าอยู่บ่ ข้าวเจ้า เอาข้าวเจ้ามาอยู่ เอาบ่
เอาป่ะเขา เห็นขาไก่ยัง
ฮะ
มากินแก้เผ็ด เห็นขาไก่เลย อีนี่มันขี่ได้
วันแรม
มึงขี่ได้
อ่า
ง่ากินได้อยู่ไผ่ไหม นี่เห็นขาไก่หมามันเลยนี่
เป็นเห็นขาไก่
ปกติแล้วสิว่านี่
เมื่อนั้นแล้วก็บ่กิน
เอาเข่าไปให้ยาย
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าเลย พูดแล้วจะแล้วพูดแล้ว
หรือ
2 ทุ่มสิแล้วบ่
นี่เจ้า
แม่แม่เอิ้นไปจักเทียสองเทียบ่คือจังข่อยฝันเทียสองเทียนี้
บุ้มมือนี่
เอาเข่าป่ะแม่ ฮะ
นิดนึง
เอา
เออสองเทีย
อันนี้แซ่บว่ากินกับตำบักหุ่งครับ
เนี่ย แม่นนะ
พักกันนี่แม่เขา
ลูกมาลูกเขาได้
เมื่อวานฝัน
เจ้าข้าวเจ้าบ้าง บ่เอา ข้าวเจ้า
อย่าซีดแห้งหลาย
เขาเจ้าที่ให้ยังมาแห่ แห่ยังลูก
3-4 โมงแฮกกะหลอน
แล้วเจ้าแล้วได้ก็ยังแต่คนร้อนแห่ต้นเงิน
แห่ก็หลอนพูดแล้ว แดดอ่อนพูดแล้วบ้านเนี่ยเริ่มลังลัง
ต้นไผต้นมัน
ต้อยเฮ้านี่มีบ่บุญปีเนี่ย
บ่มี ต้อยเฮา
มีคนเฮ็ด
เงียบก็ยังหยังเนี่ย
นี่ก็หลอนเพราะ หาต้นว่าปีนี่
บักสวย คือ
ผู้ใด
บักสวยถือสลอง
สลอง
ฉลองเป็นแบบไหน เลี้ยงคนหมดบ้าน
สลองเลี้ยงคนนั่นแหล้วเพิ่นเทศแล้วเพิ่นอันนี้แล้วแล้วเบิด
หมาย ถึงว่าเฮาสำบายแหม
บาดนี้มือแล้วแล้วเบิดในวัดนั่นขอขมอขมายังเรียบร้อยเบิดออกมาพี่มากิน
สูงสุดแล้วฉลอง
อยู่เฮียนผู้สลองผู้ถือสลอง
อยู่ไส
อยู่ในบ้านผู้แล้วนี่
เฮียนพ่อวีบ่
ปีนั้นเฮียนเอี้ยนี่ถือสองเทีย
2 ปี
2 ปีซ้อน พ่อใหญ่ใด ไปจับผู้กระถือ เพิ่นบ่หน่อยได้บัดเลี้ยงเพิ่นให้ไปอิ่มให้เต็มแต่เลี้ยงบ่อิ่มบ่เต็มก็เป็นอย่างนึงเด้
ข้ามท้องแตกกันแล้ว
บุญนั่น บุญอันนี้บุญนั่นศักดิ์สิทธิ์ต่อ บุญพระเวท
มาเต็มอยู่หน้าบ้านพี่บัด
เปิดเพลงเปิดหยังเจน
ผู้ใดก็ ผู้ใดถือบุญฉลอง
ไว้ลูกแม่น้องหลานแม่น้องน้องแม่น้อง
ด้วยอยู่ไปอยู่ อ๋อไอ้ช่วย
ลูกแม่น้องน้องแม่น้อง
เอาไปจับแล้วบ่
แม่เขาจับเอา
ถ้าเจ้าจับแต่หมู่บ้านเด้
มันได้จับอยู่บ่
จับ
จับแต่หมู่บ้านแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นปิดแล้ว
แต่ของใหญ่อย่าไปจับปีน เหตุการณ์สูง ไปนั่งไปนี่บ่ได้กูเลยบ่ไปจับ ไปนั่งนั่นขาให้อีแม่ไปถวายให้ ไปกันสูงไป
เฮ็ดบ่เอา
มันมาตำเพชร
เอามันบ่เผ็ดมันก็บ่นั่นเนาะ
ถือก็ถือนั่นคือกัน ต้องถือกับปูเพิ่นก็ฝากออกมาให้กันนึง
เพิ่นเอิ้นบ่ทัน
เพิ่นเอิ้นนะมึงบ่ทัน
เดี๋ยว
หรือว่า
ปูลอย อีแม่ก็เลยเฮ็ดไปแล้ว
ก็เห็นแวบๆอยู่ว่าซั่นแล้วว่า
ปูฝากมาให้กันนึง อีหยังก็ธนาคารบ่
อะไร
ของเจ้ากับของเขาบักหน่อย
อย่างนั่นกุมารอย่าง
บ่แม่นธนาคารบ่
จัก
ธนาคารนี่ล่ะ
ผู้ใดได้กูมานี่
เออแล้ว
ตั้งครับ
เจ้าได้กุมารซะบ่
ไปเลี้ยงหลานอีกแล้วเจ้า
เจ้าได้กุมารซะบ่เฮ้ยบ่แม่น มาได้กุมารอยู่ไส
ได้ อย่างรู้ว่ากุมาร
ธนาคาร
บอกมึงว่า โอ้ยตกเลย จะพอมันตก
ธนาคาร ได้กุมารมาแต่ไสแต่ข่อยอยู่หลังบ้านข่อยก็ได้ยิน
กูมามันคือหยัง
กุมารนั่นนี่ในอูนั่นนี่
ก็ได้ลูกอีกแม่นเป็นตานายได้อันนี้
เรื่องรวดแล้ว
เห็นบ่บีปีนั่นติแม่ก็จับได้ ก็มีพิมพ์
ธนาคารคือหยังเนี่ย
บ่รู้
ต้องถามพ่อใหญ่
ต้องถามอีพ่อ
เจอกัน
หรือขันขอทาน
ที่กันไปขอทาน
เพิ่นขออยู่หันติ
เลี้ยงข้ามกระท้องแตกท้องพุ่ง ฉลอง ข้ามกินท้องก็แตก ไตก็แตก
ถ้าเข้าไปอยู่หน้าไม่มีคนไปแล้วเขากี่คันยังไหม
กินอะไร
เอาก็ต้อง
คันเอาได้สลองเนาะ
อยู่หน้าแล้ว
แม่นบ่ล่ะ
ไปคือเอาแฮงเดินดีดิ
หัวชั่ว
อยู่หน้าแห่งสิคักแล้ว
ขี่รถออกไปความมึงแล้ว
อืม
ข้าเจ้ายังมาถึงแล้ว
ไก่บ่ตายก็แลน
อ้าว
ไก่มันตายแล้วมันก็แล่น
ตั้งคือต่อเนี่ย
ก็จะย่างนั่น
น้ำมันนัว มันยำบ่ใส่ปลาแดก
ว่าที่ใส่กรอกมันนี่
เออคือว่าสิเฮ็ด บ่ได้เฮ็ด
ปลา เขาอาทิตย์หน้า เอ้ยมันขาปลา
จะสิได้
แล้วเจ้าเฮ็ดโคกหนองหน้าอยู่
ต้มพร้อมกัน
พูดไปหายาม ว่า
เราว่าเราโทรมาหาข่อยหลายสายแล้วข่อยบ่รับข่อยบ่ได้ยิน
เจ้
แล้วว่าเราโทรมาบอกแล้วว่าจะบอกว่าบ่มีป่า
ห่อข้าวต้มดีๆเลยนะ
เขาไป
ไอ้ห้างถ้าห้างกับต้มกับบ่สุก
บ่เอามาออกมากิน
ทอดบ่สุก
ห่อยพอบ่
ที่แต่ตะบาผู้อื่น
มอง
ฮะ
เลยบ้านอันนั้นไหม
เจ้าเฮ็ดบ่สุกคัก
จังมาก โคกหนองหน้าทางไปร้อยเอ็ดนะ
โอ้ยเผ็ด
ไปผู้เมา บ้านที่ไม่สั่งนะแม่
มันไปลืม
บ้านใบลืมที่สั่ง
เออ อืม
โอ้น้องหน้า
อืมนั่นละ งามงาม เขาเฮ็ดกำลังนั่นด้วย
ที่ว่าเปิดอันเป็นกาแฟร้านกาแฟข้างในมีสัตว์บ่
บ่แม่นเฮ็ดอยู่ติดถนนเลย
บ้านอุ้มเมา บ้านอุ้มเมาพุ่น
หมาขายเนื้อ
เออเออ
บ่แม่นบ้านบ่แม่นบ้านหม่องรถลงนี่เด้บ่แม่นหม่องนี้เลยไปพุ่น
บ่แม่นใบเหลือง
เลยขึ้นไปทางร้อยเอ็ดทางสวัสดิ์พุ่นน่ะ ที่เขาเจ้าใกล้ๆเขาเจ้าปลูกบักอื้ออะ จำได้บ่ว่าปลูกบักอื้อปี
โอ้ยทางพุ่น
เออ
ก่อนที่ถึงวัดป่าโนนสวรรค์
นั่นละ เออ
อืม
นั่นละทางพุ่นล่ะ
แถวบ้านนั้นแถวบ้านเทศบ้านนั้นเด้อ
เจ้าเฮ็ดปลูกหนองนา
เมือง กว้างเลย
พระเจ้าปลูกของเพิ่นอันนั้นนะเฮ้ยมันเป็นเกลือ เป็นหน้าเกลือทั้งนั้นเจ้าเลยต้องเฮ็ดของจังซี่
อืมแม่นแม่น
เป็นหน้าเกลือเฮ็ดของบ่อิหยังบ่ได้ปลูกเขาบ่ได้
เห็นเบอร์มีภาพเดียว
อันบอนเด้
อืม บ้านของเจ้าเนาะขาวเลยเนาะ
เป็นมันเป็นนะ
มีประตูโค้งข้างทางนี่
เพิ่นเฮ็ด ไปเซาะเอามาต้ม
ตอนนี้ก็มีอยู่เนาะ แต่ว่ามีคนต้มหรอบ้านเจ้า
นี่เจ้าก็มีคนไปเอามาต้มนี่แหละ
กวด
อยู่หันก็มีมันแหงบ่หลายคือสุดอันนั้น
น้ำมัน กวดซาเกียกวดขี้ดินไปก็ไปเอาน้ำร่อง
นี่เลยไปแม่เหรอ
ตะกี้อยู่นี่บ่แกน
เขาเจ้าจังเอิ้นมึงเกลือ
อืมก็เจ้าอยู่นี่เออมัน
โอ้นี่บอก
อืม
ต้มเป็นห้างต้มเลยอยู่
สาน้ำ
อืม
นี่ อย่าต้มใหม่ๆมันหอม
น้ำมันสิแล้ว น้ำลงแล้ว
ก็จะไปขูดไว้จ้ะ
เดี๋ยวนี้บ่มีดอก
ต้มเองเข้มตอนให้
ตรงนี้
เดี๋ยวนี้บ่มี
เป็นให้หน้ามึกเป็นหน้ามึก
เขาเจ้าน้ำท่วมมัน
อืม
น้ำท่วมมันบ่เกิด
เสียดายเขาเจ้าบอลรักเลย
เป็นจังซี่ไหม
มันมาเกิดแล้วแต่น้ำมาท่วมมัน มันก็เลยบ่เกิด
ไหลหมดเลย
มันเลยบ่เกิดเกีย บ้านพ่อเด้
นี่มา
บ่เหยียดขา
บ้านพ่อเด้
เหยียดบ่ออกเห็นบ่เนี่ย
แต่บ้านเราของต้มบ่สุก
เบิดแล้วไม่เหยียด
ไป
บ้านพ่อเราเขาต้มบ่อันเลี้ยง
เนี่ยเอาบ่น่ะ
น้ำบ่กินมันเลยเท่
เด้น้ำไม่หน่อย
แล้วเบา
เมียบอกว่ะ
กินเป็นยิ้มกินเห็นไก่
เจ้าตำเองเจ้าเฮ็ดเอง
อืม
เนี่ย
บ่เผ็ดมันก็บ่ได้ซีดซาดเออ
โอเคกับพระเจ้า
แห้งเผ็ดแห้งสูเด่น
เนี่ยว่างส่วนบ่ได้
เออมันนัวพอดี อืม น้ำแก้ว
ครับ
เอาจริงแล้วใช่ไหม
เป็นไง
อีมีห่อให้พ่อว่าเราเขาต้มเตา
แต่ว่า ถ้ากี่มูกกี่ตา
แต่ก่อนมีน้องงานทำได้เลย ครับ หนังเหนืองเงอะ
โอ้
ไปมาไหม
ฉันผม
ผมนะผมเดียวอ่ะ
ดีนะ เอาขาไก่ มันดึงไปจีปะ สดน้ำ
อืม จะไปจังหวัด โลละร้อย
กินอันนี้
ขาไก่
กินอันนี้แห้งเพชรตืม
วันนั้นมึงซื้อมาจากบ้าน
เครื่องโล50 บาท
ได้ซ้ำนี่ป่ะ
เนี่ย
จังหวะหลายอยู่เด้เนาะ
หลายอยู่
โลละร้อย
นี่30 บาท
ไปซื้อที่เหรอ
กับ30กับ
มันพุดป่ะ
ที่ไหม ตรงขามกับสอนอไหม
โอ้โห
อืม
ข้างธนาคาร
อืมอืม
ผมมาไปถามแม่บี
หมูกระถือกเด้เบีย หมูไก่ยังกระถือกเด้
เราไปถามแล้วเถอะนั่นแต่ว่ามันสิลดอันลดหลายวันพุธ
ไอ้อุ้มมันบอกแม่ไปสึกอีหยังที่ว่าเขาเปิดบ้านทุกวันพุธไหมพี่
นี่แหละ มันลด
บอก
มันธรรมดาก็ถืออยู่แต่วันพุธมันลดเครื่องเลย
อีอุ้มมันบอกแม่ไหม
พวกแม่ค้าพวกหยังเขาเจ้าก็ไปเอาอยู่หันล่ะ ถ้าเขาเจ้าก็ท่านตลาดเจ้าวะ
ซื้อหาหมูสับ วิฟ้า
แซ่บป่ะ
หอมมันใบผักหอมเปรย์
อีเมียผัดเรียกเจ้าแหม
สั้นดอกเนี่ยกูเนี่ย
ตั้งบ่ได้ ตั้งส่วนบ่ได้
บ่ได้ตอดออกได้ตอดเขา
ตั้งส่วนบ่ได้ยังวะ
แห้งเพชรแห้งแซ่บ แห้งเพชรแห้งดันเข่า
หมูเนื้อแข็งไงซื้อเนาะ
ไปตอง
ฮะ
ไปตอง
แทงไงซื้อได้หน่อยๆนึง
จะมาแซ่บด้วยล่ะ
มันบอกมันนั่นนั่นใบตองมัน
หมูยอดเจ้าตลาดวันศุกร์ยังมาขายอยู่ป่ะ
มา
ก็ไม่ดี
ตีเป็นแผ่นน่ะบ่
เออแซ่บนะ
เขาได้แล้วไป